หาทุน ได้จัดหาผู้สนับสนุนทุนการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นคณะครูอาจารย์ในโรงเรียน หรือแม้แต่บุคคลภายนอก ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษานะคะ ก็จะ มีคนร่วมบริจาค ก็ร่วมบริจาคมาเรื่อยๆนะคะ หลายๆท่านที่เมื่อเช้าอย่างที่เมื่อเช้าท่านอาจารย์ทวีผลก็ได้ บอกกล่าวเล่าให้กับนักเรียนฟังแล้วว่าใครบ้างท่านใดบ้างที่ให้ทุน สนับสนุนกับ การด้านการศึกษากับนักเรียน นะคะ ก็เมื่อสักครู่ ก็มี ผู้มอบทุน ฝากผ่านมายังคุณครู นะคะ ก็คือ หลวงพ่อวัดใหม่ ธรรมวันนะคะ ท่านได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนหัวดงรัฐฃนูปถัมภ์ จำนวน 2,000 บาท ซึ่งเป็นที่คุณครู นะคะ ท่านพระครูพิมลวรกิจ นะคะ ท่านก็มีความเมตตากับนักเรียนโรงเรียนหัวดงรัฐฃนูปถัมภ์อยู่หลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะให้คำปรึกษาหรือให้การสนับสนุน เงินมาจำนวน 2,000 บาทนะคะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ผู้มีจิตใจดีนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่นักเรียน ก็ควรจะปฏิบัติตนอยู่ในความดี นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ใน ระเบียบ ทำตัวให้เรียบร้อยนะคะ ใครผู้เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยก็ชื่นใจว่านักเรียนเป็นผู้ที่มีมารยาทดี นะคะ ยิ้มไหว้ทักทายกับทุกคนที่เข้ามานะคะ ไม่ได้เลือกว่าคนนี้ มียศ มีตำแหน่ง มีบรรดาศักดิ์ มีอะไรต่อมีอะไร นะคะ ใครก็ได้ที่เข้ามาในโรงเรียนสู่รั้วหัวดงรัฐฃนูปถัมภ์ของเรา เราถือว่าท่านเป็นแขกผู้มาเยี่ยม ผู้มาเยือนนะคะ เราก็ต้องยิ้มไหว้ทักทายกับทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าคุณครูหรือนักเรียนก็แล้วแต่ ทุกคนได้ปฏิ